สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับโปรแกรม DaVinciResolve ในช่องเวิ้งว้างเดอะซีรี่นะครับผม คลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการใช้ Mark In Mark Out แล้วก็คำสั่ง Dual Viewer กันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มใช้โปรแกรม DaVinciResolve หรือบางคนที่ใช้มานานแล้วเนี่ย ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดกันได้นะครับสำหรับหน้าต่าง Dual Viewer เนี่ยก็คือหน้าต่างคู่เอาไว้ดูฟุตเทจที่เรายังไม่ได้ลากมาในไทม์ไลน์นะครับก็เราจะสามารถเช็คฟุตเทจหรือว่าเลือกช่วงที่เราต้องการเนี่ยก่อนที่จะนำมาเข้าในไทม์ไลน์ได้เลย วิธีเปิดนะครับตอนแรกก็ให้เรามาทางด้านขวาบนนะครับและหาคำสั่ง Dual Viewer Mode หรือเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขีดตรงกลางนั่นเองนะครับ เมื่อกดเนี่ยเราก็จะได้หน้าต่างอีกอันขึ้นมา โดยที่ยังยังยังไม่มีวิดีโออยู่นะครับ แล้ววิธีที่จะทำให้มีวิดีโอก็คือเราไปดับเบิลคลิกตัวซอสต่างๆ ที่เราเตรียมไว้เนาะเขาก็จะขึ้นมาให้เราดูนะ แล้วก็เราสามารถกดคีย์ลัดเพื่อใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น space bar ให้วิดีโอเล่น หรือกดตัว L ให้วิดีโอเล่นคูณสอง โดยที่เราสามารถสลับหน้าต่างได้ตลอดเวลาโดยการกดปุ่ม Q นะครับ ให้ทุกคนสังเกตตัวหนังสือสีแดงที่อยู่ที่คำว่า Snowfall นะครับ ชื่อตรงนี้คือชื่อของ footage ที่ผมเตรียมไว้นั่นเองนะ ถ้าเกิดผมสลับไปใช้ตัวเอฟเฟกเนี่ยตัว Swoosh เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนชื่อตามนะ และทีนี้ถ้าผมกดตัว Q ตัวหนังสือสีแดงก็จะขึ้นตรงไทม์ไลน์หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าผมกด Space Bar ตรงไทม์ไลน์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเล่นแทนนะ กดตัว L ก็จะเล่นคูณสองแทน ก็คือผมสามารถใช้คำสั่งลัดได้โดยการเลือกหน้าต่าง โอเคฮะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดถึงการ select ส่วนต่างๆที่เราต้องการจะใช้นะครับ เราสามารถ select ส่วนต่างๆที่เราต้องการใช้เนี่ยได้ด้วยคำสั่ง mark in and mark out นั่นเอง หรือว่าคีย์ลัดจะเป็นตัว I กับตัว O นะ การ mark in and mark out เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือว่าเราจะไม่ต้องไปตัด airtime หรือส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยออก เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นการใช้ Effect Swoosh เนี่ยแหละครับ ก็คือผมต้องการจะเอาช่วง air airtime ตอนแรกออกใช่ไหม ก็ผมก็จะเลื่อนเส้น playhead เนี่ย มันสามารถเลื่อนได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยครับ ผมก็จะเอามาเลื่อนไว้ประมาณนี้กดลูกศรขยับหนึ่งเฟรมได้นะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันยังไม่พอดีที่เราต้องการ ผมจะเลือกอันนี้เป็นจุดแรกนะครับ ผมก็จะกดตัว I ครับ เป็นคีย์ลัดคือ mark in โอเคแล้วก็เลื่อนไปจุดสุดท้ายเป็น mark out นะ ตัว I กับตัว O ทีนี้ ถ้าผมกดเล่นเนี่ย มันจะจะเล่นทั้งหมดอยู่นะครับ ผมต้องกดเปิด play loop ตรงนี้ก่อนนะ มันก็จะเล่นแค่ mark in และ mark out เพราะผมต้องการเอฟเฟกต์แค่ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถลากลงไปได้เลยนะครับ จะมีอีกวิธีหนึ่งครับ ผมต้องการเอา เอฟเฟกต์ swoosh เนี่ยไปไว้ตอนเปิดคลิปตอนแรกใช่ไหม ผมก็จะเลื่อน playhead เนี่ยมาไว้ซ้ายสุด แล้วก็ลงมาคลิกตรง audio สามนี่นะครับ ให้ตรง เอ สาม เนี่ยกลายเป็น เอ หนึ่ง แล้วทำการลากเอฟเฟกต์มาทางขวา แต่ยังไม่ปล่อยมือนะครับ มันจะมีคำสั่งขึ้นมาประมาณ เจ็ดคำสั่ง แต่ละคำสั่งเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวอันนี้ผมมาทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะใช้คำว่า overwrite นะครับ เมื่อผมปล่อยตรง overwrite เนี่ย Effect Swoosh เนี่ยก็จะมาเพิ่มตรงที่ผมวางเส้น playhead ตอนแรกไปเลยเนาะ ต่อไปเรามาพูดถึง mark in mark out ต่อนะครับ เราสามารถเคลียร์ mark in mark out ได้ด้วยการกด Alternate X นะครับ ก็จะเคลียร์ mark in mark out ตรงนี้ออกไปเลย โอเค ผมจะมายกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ว่าการ select footage ก่อนที่จะทำการตัดต่อเนาะ อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่ผมไปโหลดมาจาก YouTube นะครับ มันจะมีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ เสียงสไตล์ญี่ปุ่น ถ้าเกิดมันเป็นรูปภาพเนี่ย บางครั้งดูยากเราสามารถมาสลับตรงนี้ได้นะครับ เป็นซอสเปลี่ยนเป็น audio track ก็จะเป็นเส้นเสียงขึ้นมาแทนนะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราไปโหลดมาเนี่ย เสียงพวกนี้มันจะปนๆกันมานะ บางครั้งถ้าเราจะใช้เนี่ย เราก็ต้องนำไปใส่ในไทม์ไลน์แล้วก็เราก็ต้องมานั่งเลือกตัดว่าเราจะใช้ส่วนไหนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ย มันจะทุ่นแรงให้เรามากเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ mark in หนึ่งอัน โอ้แล้วก็เราก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับ ถ้าเกิดไฟล์ที่ทุกคนเตรียมไว้เนี่ยมีทั้งรูปทั้งเสียงเนี่ย โปรแกรมจะมีไอคอนสองอันนี้ขึ้นมาให้นะครับ อันแรกคือถ้าเกิดเลือกกดค้างแล้วเลื่อนลงไปเฉยๆเนี่ย มันจะมาแค่รูป อันที่สองอ่ะ กดค้างแล้วเลื่อนลงไปเนี่ยจะมาแค่เสียง แล้วก็เมื่อกี้เราทำการ mark in and mark out ไว้แล้ว เพราะงั้นทั้งเสียงทั้งรูปที่มาเนี่ย มันจะมาแค่ตัวที่เราเลือกไว้นะครับ ประมาณนี้ โอเค มีอีกนิดนึงนะครับ สมมุติว่าผมเลือก mark in and mark out ส่วนนี้ไว้ใช่ไหม ผมสามารถลากเสียงของผมที่ mark in and mark out แล้วเนี่ย มาไว้ด้านซ้ายได้นะครับ ไอ้ตรงช่องที่ผมเตรียมซอสต่างๆเนี่ย แล้วกดปล่อยเมาส์ เขาก็จะให้ผมตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งว่าตั้งเป็นตัว S ละกัน A A S หนึ่ง create นะครับ ผมก็จะได้ A S หนึ่งเนี่ยขึ้นมาใช่ไหม สิ่งที่ได้เนี่ยก็จะได้แค่ตัวที่ผม mark in and mark out ไว้เท่านั้น เพราะงั้นตอนผมจะใช้เนี่ยผมสามารถลากมาใส่ในไทม์ไลน์ได้เลย โดยที่ลากแค่เป็นเสียงเนาะ หรือว่าจะใช้คำสั่ง insert out ก็ได้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรากลับไปตัวเมื่อกี้อีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวผมเอาอีกอันหนึ่งไปด้วย อันนี้ผมไม่ต้องเคลียร์ ไม่ไม่ต้องเคลียร์ mark in and mark out ด้วย Ultimate X แล้วนะครับ ผมจะกด I กลับไปกด O ได้แล้วปึ๊บก็ลากเสียงมาใส่ เป็น เอ ศูนย์ สอง ก่อนปิดคลิปนะครับ ขออีกนิดนึงนะ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อรู้แล้วจะสบายขึ้นนะฮะ ก็สมมุติว่าหลังจากที่เราเริ่มโปรเจกต์อื่นที่ที่ไม่ใช่โปรเจกต์ที่เราตัดอยู่ตอนเนี้ย พวกเสียงพวกอะไรเนี้ยมันจะหายไปใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่คำว่า Power Bin ตรง Power Bin เนี่ยมันคือคำสั่งที่เอาไว้เก็บเอฟเฟกต์เก็บเสียง เก็บวิดีโอที่เราใช้เป็นประจำ และสามารถนำไปตัดต่อได้ทุกๆโปรเจกต์นะครับ อย่างถ้าหลายคนที่ดูคลิปผมประจำเนี่ยจะเห็นว่าผมจะมีการสอนทำเอฟเฟกต์ตัวหนังสือด้วย ก็ผมสามารถลากไปใช้ตอนไหนก็ได้ที่โปรเจกต์ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเก็บเอาไว้ใน Power Bin Power Bin เนี่ยเราสามารถเปิดได้ที่หน้า ก็ให้เพื่อนๆมาที่จุดไข่ปลาตรงนี้ แล้วก็มันจะมีคำว่า Show Power Bin Show Smart Bin อยู่ ส่วนคลิปนี้ก็เปิดแค่ Power Bin มาก่อนก็ได้นะ ตอนแรกอาจจะยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดคลิกขวาแล้วกดคำว่า new bin bin ในที่นี้มันหมายถึงโฟลเดอร์นะฮะ ก็ถ้าเกิดเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีโฟลเดอร์หรือว่ามี bin เนี่ยขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ให้กด rename ตั้งเป็นชื่อที่เราต้องการอย่างของผมมี bin ที่เป็น effect เนี่ย เอฟ เอ็กซ์ ไว้เนี่ยไว้ใช้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมก็จะคัดส่วนต่างๆที่ผมต้องการไว้เลย พอตั้งชื่อเสร็จเราก็ทำการ select หนึ่ง สอง สาม อันที่ผมต้องการเนี่ยแล้วก็ลากไปใส่ใน effect มันก็จะมี Power Bin เนี้ยตามเราไปทุกโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปการเลือกใช้ฟุตเทจต่างก่อนที่เราจะนำไปตัดต่อในไทม์ไลน์นะครับ ก็ถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และอยากสนับสนุนช่องของผมแบบง่ายๆก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้มีปุ่มสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนแบบสมัครสมาชิกก็สามารถกดได้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือผมตั้งใจว่าคนที่สมัครสมาชิกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำพวกเอฟเฟกต์มาแจกนะครับ แบบนี้นะ ประมาณนี้ฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ